Hi everyone วันนี้มากิน ขนมจีบคำโตๆนะฮะ โตมาก ขนาดแบบเอาไว้ตั้งนานแล้วไอออกไปแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมากินกัน อืม หอมเจียวนะฮะ ใส่โรยไป ให้เยอะมากเลยฮะ แล้วก็ซอสนะฮะ ว้าว คำโตแค่ไหน มาดูกัน เราจะกินที่เป็นอันนี้ก่อนนะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอะ อืม อันนี้หมูสาหร่าย ใส่ซอสให้หมดเลย เนี่ย คำโตมาก เนี่ย คำโตมากดูดิ คำใหญ่มากเลยอะ อืม คำโคตรโตอ่ะ พี่เกินไม่กินไม่เกินสามอันพี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย ใหญ่แค่ไหนลองดูนะ อืม จำไม่ได้เลยอ่ะ คำใหญ่มากจริง อันนี้เป็นสาหร่าย หนูพันสาหร่าย นี่ขนมจีบขนมจีนข้าวขนมจีน ขนมจีบนะ แต่คำใหญ่มากอะ พี่ซื้อสามสิบบาทกินก็อิ่มแล้วอ่ะ คำอย่างโต ไปตำมาได้นะ ไปกินมาได้ หาซื้อมาเลย อร่อยอร่อย เด็กๆน่าจะชอบนะ ไม่เผ็ดมาก ลูกสุดท้ายแล้วอะเธอ จัดไปหนึ่งคำใหญ่ๆ <coughs> ขอกัดแล้วกันนะ กลัวทะลักอีก เคี้ยวไม่ได้แล้วเนี่ย มันใหญ่มาก จิ้มเปรี้ยว อืมหมดแล้ว พาร์ทกินแค่สามสิบบาท อิ่มมากเลย ห้าลูกสามสิบ อิ่ม คำโตๆจริงๆ นี่ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครอยากกินขนมจีน ขนมจีบ ทำไมต้องพูดขนมจีนนะ ขนมจีบ ก็ลอง ไปหาขนมจีบดู ทานกินดู โหโคตรอิ่ม อิ่มมากเลยอะ คำแบบใหญ่มาก ปากนึงพี่เกือบจะไม่หมดแล้วไง เออ ไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดตาม ฝากกดแชร์นะ ไปหาซื้อมาทานดูแล้วกันนะ หรือว่าใครติดตามพี่ใน Facebook หรืออะไรก็ลองไปตามดู พี่จะใส่ลิงก์ใส่โพสต์ใส่เฟซใส่อะไรก็ว่าไป พี่จะเช็คอินที่ไหนก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย เออ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมาก คืออิ่มอ่ะ เออ สาม ห้าลูก สามสิบบาท โคตรอิ่มอ่ะ แล้วมันคำโตมากอ่ะ แล้วเป็นของกินเล่นที่อร่อยมากอ่ะ เออ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย